แล้วก็ไปดูกับกับทางด้านของธนาคารนะคะ ซึ่งเป็นธนาคารในหน่วยงานที่ภาครัฐดูแลนะคะ ธนาคารออมสินเองก็เชิญชวนลูกหนี้นั้นลงทะเบียนแก้หนี้เสียนะคะ เพื่อไม่ฟ้องไม่ยึดทรัพย์นะคะ แล้วก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ นางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีนะคะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า รัฐบาลนั้นได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขหนี้สินให้กับประชาชน ทั้งหนี้นอกระบบและก็หนี้ในระบบค่ะ ก็อันนี้ให้เป็นวาระแห่งชาติเลยนะคะ โดยนายกฤษดาจีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนั้นได้จัดทำมาตรการแก้หนี้แล้วก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ธนาคารออมสินก็เลยมีการชะลอกระบวนการดำเนินคดีตามกฎหมายกับลูกหนี้ที่มีสถานะเป็น เอ็น พี แอล นะคะ
ค่ะ
ด้วยมาตรการ สี่ ไม่ ก็คือไม่ฟ้อง ไม่ยึดทรัพย์ ไม่ขายทอดตลาด แล้วก็ไม่ฟ้องล้มละลายค่ะ แต่กรณีที่ว่าสถานสถานะของคดีลูกหนี้แต่ละรายนั้นอยู่ในขั้นตอนใดก็มีการปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็ธนาคารเนี่ยนะคะจะคิดอัตราดอกเบี้ยพิเศษมาตรการแก้ไขลูกหนี้ เอ็น พี แอล ของสินเชื่อรายย่อยแบบว่าไม่มีหลักประกันวงเงินกู้ไม่เกิน หนึ่งล้านบาทนะคะ โดยยกเว้นดอกเบี้ยค้างชำระค่าธรรมเนียม แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆทั้งหมดในวันที่ลูกหนี้ทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ค่ะ ยอดหนี้ที่เหลือธนาคารก็จะเอาไปปรับลดเงินงวดผ่อนชำระเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ด้วยนะคะ โดยการลดอัตราดอกเบี้ยในปีแรกลงเนี่ยเขาลดเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ แล้วก็นำเงินงวดที่ลูกหนี้จ่ายชำระไปเนี่ยเอาไปตัดยอดของเงินต้นทั้งจำนวนเลยอ่ะอันนี้คือเอาไปตัดเงินต้นเลยนะดอกนี้คือชะลอไว้ก่อนเลยนะคะจากนั้นในปีที่สองเป็นต้นไปคิดอัตราดอกเบี้ยคงที่อยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตลอดอายุสัญญานะคะ ซึ่งจะช่วยให้ลูกหนี้นั้นมีเงินคงเหลือเพียงพอเป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพ แล้วก็ยังคงสถานะหนี้ชั้นปกติไม่เสียประวัติเครดิตด้วยนะคุณ
เพราะฉะนั้นนะคะก็ขอเชิญชวนประชาชนที่เป็นลูกหนี้กับธนาคารออมสินที่มีสถานะ เอ็น พี แอล ลงทะเบียนแก้หนี้ค่ะ ซึ่งรัฐบาลนะคะเข้าใจความเดือดร้อนของประชาชนที่เป็นหนี้เป็นอย่างดี และนโยบายของธนาคารออมสินที่ออกมานั้น ก็จะทำให้อนาคตเนี่ยยังสามารถที่จะทำธุรกรรมทางการเงินได้ ขอให้พี่น้องประชาชนสบายใจและเชื่อมั่นในรัฐบาลนะคะว่าสามารถที่จะช่วยเหลือประชาชนในการแก้ไขปัญหาหนี้สินทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็นในระบบหรือว่านอกระบบนะคะ เพื่อให้ประชาชนสามารถมีเงินเหลือใช้นำไปประกอบอาชีพอื่นๆได้อีกด้วยค่ะ และสำหรับประชาชนนะคะที่เป็นหนี้กับทางธนาคารออมสิน ทางธนาคารเนี่ยเขาจะมีการแจ้งก่อนนะคะว่าจะมีจดหมายเชิญลูกหนี้เข้าไปเข้าร่วมโครงการนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรามีแอปพลิเคชันของธนาคารออมสินอยู่ก็คือแอปพลิเคชัน MyMo เขาก็จะเชิญทางผ่านแอปพลิเคชัน ถ้าเราเป็นลูกค้าอยู่แล้ว แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์อยู่เขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาเตือน
ใช่แล้ว
หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางค่ะ อันนี้จะชัวร์หน่อยนะคะ ก็คือที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน
ค่ะ
จะมีการเชิญจดหมายนะคะ ให้ลูกหนี้เนี่ยเข้าร่วมมาตรการ โดยจะลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าผ่านทางแอปพลิเคชันก็ได้ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน MyMo ของธนาคารออมสินนะคะ
ค่ะ
ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมไปจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีหน้าเลยนะคะ
อ่า
ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็ทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด